เอาละครับแต่ข่าวแรกของเราในวันนี้นะครับเราจะไปดูความยอดเยี่ยมของทัพนักกรีฑาพาราไทยนะครับในศึกชิงแชมป์โลกครับล่าสุดครับบวกเพิ่มได้อีก1เหรียญเงินนะครับจากเจ้าฟิวครับอภิวัฒน์แพงเหนือครับ
อืม
การแข่งขันกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกนะครับรายการ New Delhi World Para Athletics Championship 2025 ครับแข่งขันที่กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียนะครับไฮไลท์ของทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมาครับอยู่ที่คนนี้เลยครับเจ้าฟิวอธิวัฒน์แพงเหนือนะครับลงแข่งขันใน wheelchair racing 400 เมตรคลาส T54 ครับ ในรอบคัดเลือกเนี่ยเจ้าฟิวก็ ทำสถิติได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ในรอบคัดเลือกฟิวเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 45.01 วินาทีนะครับ ขณะที่รอบชิงครับ 400 เมตรครับ 400 เมตรนี่รอบเดียวเท่านั้นนะครับในคลาส T54 ครับ ในช่วง 300 เมตรแรกเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าฟิลอภิวัฒน์เนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับดูครับ ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ในลู่ที่ 6 นะครับเสื้อน้ำเงินครับเจ้าฟิลแต่พอเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายครับนี่ครับดูครับคนที่ลู่ในครับ
ค่ะ อืม
ลู่ใกล้ครับเป็นยาชินกราบี้ครับจากตูนิเซียครับ เจ้าของแชมป์โลกปี 2017 นะครับเร่งเครื่องแซงขึ้นมาครับแล้วก็ลากยาวจนเข้าเส้นชัยเลยครับ เบียดฟิลอธิวัฒน์เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับโดยทางยาชินกาบรีเนี่ยเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 44.96 วินาทีคว้าเหรียญทองไปครองครับส่วนฟิลอภิวัฒน์แพงเหนือครับเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ2นะครับด้วยเวลา 45.29 วินาทีครับส่วนเหรียญทองแดงครับเป็นไต้หยูคังจากจีนนะครับเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 45.44 วินาทีแหมไม่รู้ว่าวางแผนผิดหรือเปล่านะครับไปเร่งอัดในช่วงแรกนะครับแล้วก็มาหมดในช่วง100 เมตรสุดท้ายนะครับแต่ก็ยังดีครับคว้าเหรียญเงินเพิ่มให้กับทัพนักกรีฑาไทยนะครับในการแข่งขันกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกในรายการนี้ครับไปดูสรุปตารางเหรียญกันหน่อยครับเจ้าฟิลอธิวัฒน์นะครับบวกเพิ่มให้ไทยได้อีก1เหรียญเงินครับทำให้ตอนนี้เนี่ยไทยรั้งอันดับ14นะครับมี2เหรียญทอง1เหรียญเงินกับ1เหรียญทองแดงครับขณะที่หัวตารางครับบราซิลครับหลังจากฝูงอยู่นะครับมี7เหรียญทอง14เงิน6ทองแดงนะครับอันดับ2เป็นโปแลนด์ครับ6เหรียญทอง1เหรียญเงิน5ทองแดงนะครับอันดับ3จีนครับ5ทอง7เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงและเจ้าภาพอินเดียครับรั้งอันดับ4ครับ4เหรียญทอง4เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงและสวิตเซอร์แลนด์นะครับอันดับ5ครับ3เหรียญทอง1เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงครับ และสำหรับรายการนี้นะครับกับศึกกรีฑาพาราชิงแชมป์โลกนิวเดลี World Para Athletics Championship 2025 ครับ T Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬาครับก็ถ่ายทอดสดมาตั้งแต่วันแรกของการแข่งขันนะครับแล้ววันนี้ครับพุธที่ 1 ตุลาคมครับจะมีการถ่ายทอดสด 2 ช่วงเวลาด้วยกันครับเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับและช่วงที่ 2 ครับจะเป็นช่วงเวลา 18 นาฬิกา55 นาทีถึง 20 นาฬิกา30 นาทีนะครับรอติดตามกันครับให้กำลังใจนักกรีฑาคนพิการทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันรายการนี้กันครับ
ก็เหมือนเป็นการได้ลงแข่งขันเตรียมความพร้อมด้วยนะคะเพราะว่าก็เดี๋ยวบ้านเราก็จะมีซีเกม
ครับผม ครับผมใช่
ก็จะเป็นเรื่องของอาเซียนพาราเกมนะคะ
อาเซียนพาราเกมถูกต้อง
อันนี้ก็ส่งไปแล้วก็หวังว่านักกีฬาของเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะยังไงติดตามผ่านทางหน้าจอ
ครับผม
T Sports 7 ค่ะ